ทัวร์ลงพระเอกดังโดนถล่มไอจีซัดข้อหาเนรคุณหลังเป็นนักแสดงอิสระเปิดตัวเป็นนักแสดงอิสระอย่างเต็มตัวสำหรับอดีตพระเอกตัวท็อปช่อง เจ็ด เอช ดี อย่างแบงค์อาทิตย์ตั้งวิบูลย์พาณิชย์กับการประเดิมผลงานแรกกับผู้จัดมือทองพี่ชอตสายทิพย์ในละครสงครามเงินคู่กับแพนเค้กเขมนิจและป๊อกปิยธิดาออกอากาศทางอมรินทร์ทีวีและเพื่อเป็นการประเดิมการเป็นนักแสดงอิสระอย่างเต็มตัวโพสต์แรกใน ไอ จี หนุ่มแบงค์ก็ขอเปิดตัวด้วยตัวอย่างละครสงครามเงินแบบเต็มๆพร้อมแคปชั่นว่าขึ้นชื่อว่าสงครามไม่เคยมีใครมีความสุขได้อย่างแท้จริงแม้แต่ผู้ชนะเมื่อชีวิตต้องการเงินมากกว่าความรักก็ต้องพร้อมเจอกับสงครามเตรียมพบกับ แฮชแท็ก สงครามเงินกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางช่อง แฮชแท็ก อมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่ แฮชแท็ก สงครามเงินเริ่มกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางช่อง แฮชแท็ก อมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่ แฮชแท็ก อมรินทร์ทีวี สามสิบสี่ แฮชแท็ก เชน สองห้าหกหนึ่ง แอท เชน สองห้าหกหนึ่ง แฮชแท็ก เชน สองห้าหกหนึ่ง ดราม่า แอท เชน สองห้าหกหนึ่ง ดราม่าแต่งานนี้ดันมีประเด็นเมื่อมีชาวเน็ตแฟนๆจากช่องเก่าเข้ามาส่งคอมเมนต์ดราม่ามากมายในทำนองว่าแบงค์เนรคุณจนเจ้าตัวต้องมาอธิบายว่าสัญญาหมดตั้งแต่ต้นเดือนธันวาแล้วครับสัญญานักแสดงไม่ได้หมดสิ้นปีเหมือนกันทุกคนครับ